พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ M9 Ontario นะครับ Ontario Knife Corporation ยู เอส เอ นี่ มันเป็นดาบปลายปืนนะฮะนี่ครับมันเป็นผมว่ามันเป็นมีดที่คุ้มค่ามากนะแล้วลองไปดูว่าที่บ้านเพื่อนๆอ่ะมีกันไหมนะฮะลองไปถามดูลองไปรื้อกันมาดูนะครับอันนี้เพื่อนก็ส่งมารับคืนคมนะครับผมก็รับคืนคมให้เรียบร้อยนี่ เขาก็ถามมาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โอ้ นี่ ชุบ ชุบนะก็คมประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคมที่มันมาเนี่ยคือมีดมีดที่มันเป็นลักษณะดาบปลายปืนอ่ะคมคมมันจะหนานะครับคมมันจะหนาผมก็เอามาคมยังไงก็ไปคมอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าคมเดิมนั่นแหละก็เอามารับคืนคมให้แบบนี้ถ้าเล่มประมาณนี้นะฮะคิดค่าใช้จ่ายเล่มละร้อยค่าส่งกลับอีกห้าสิบบาทนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มันช้าก็เพราะอาทิตย์ที่แล้วเป็นเกาเกาลงตีนมันเจ็บไงมันเจ็บก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอ่ะแล้วมาอาทิตย์นี้ก็งานก็ยุ่งๆด้วยพอดีเพื่อนทักมาเอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันก็เลยเกิดรายการณวันนี้ขึ้นก็เลยหยิบขึ้นมาเออเฮ้ยแต่ก่อนมันเป็นมีดอดีตที่ผมขายเหมือนกันนะแต่ก่อนผมก็ไปรับสินค้ามาจากทางโรงเกลือมันเป็นมีดมือสองก็รับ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 มาวางขายอ่ะก็ขายได้ดีเหมือนกันนะเนื่องจากวัสดุมันดีอ่ะเนี่ยต้องเป็นแบบของแท้ original แบบนี้เลยนะแล้วรุ่นทำใหม่มีไหมรุ่นทำใหม่ก็มีถ้าเพื่อนอยากได้แต่รุ่นอย่างเงี้ยอาจจะมีที่บ้านเพื่อนๆลองถามคุณพ่อคุณตาดูนะครับเผื่ออาจจะมีมีดดีๆมาใช้เขาออกแบบมาดีมากเลยอ่ะน้ำหนักก็ดีนะครับวัสดุมันก็จะประมาณ เอ ยู เอส แปด รับคืนคมได้ไม่ยากนะครับแต่นี่คือเปิดคมมาแล้วนะมารับแต่ถ้ายังไม่ได้เปิดคมมานะอีกราคาหนึ่งนะฮะนี่เขาเปิดคมมาแล้วผมก็รับคืนคมให้ นี่ แล้วพรุ่งนี้ก็จะส่งกลับไปให้เนื่องจากมันเป็นมีดรุ่นเก่า โอ้โหกี่ปีไม่รู้ล่ะอันนี้ใครรู้ปีแจ้งมาหน่อยนะครับนี่ ผมกำลังบอกว่าที่บ้านที่บ้านคุณอาจจะมีก็ได้นะคุณอาจจะมองข้ามมันนะเอามันมาปัดฝุ่นทำความสะอาดผมว่ามันเป็นมีดที่ใช้ได้ดีมากเลยและหรือใครที่กำลังอยากได้มีดอยู่อาจจะมีไอ้มีดรุ่นนี้อยู่ที่บ้านคุณก็ได้นะคุณก็อาจจะเอามาใช้นะฮะนี่อรรถประโยชน์ดีนะครับเอาไปประกอบกับปืนผมไม่แน่ใจอ่ะเนี่ยนะฮะก็เอาไปใช้งานกันนะกำลังจะบอกว่าลองไปขุดดูที่บ้านสิเผื่อจะมีหลงหลงลืมลืมอยู่ในใต้ใต้ตรงใต้ถุนลองถามพ่อถามใครดูนะครับเผื่อจะได้ของดีที่มันแอบซ่อนอยู่ในบ้านเอามาใช้นะฮะ ผมมีแต่ของ เอ เค ได้เห็นไหมมีคนมีด้วยเห็นปะ ของดีนะของดีมากๆเลยแหละมันเป็นของที่เขาใช้กันสมัยก่อนนะแต่สมัยนี้ก็คงถือว่าเป็น เอาถือเวลาเอาไว้เอาไว้คุยกับคนในบ้านกันแล้วกันพ่อมีรุ่นนี้ไหมพ่อคุณรู้ไหมโอ้ยของพ่อมีอีกรุ่นนึงว่ะเดี๋ยวหาให้มึงอยากได้เหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ของที่มันอยู่ในบ้านเราที่เราไม่เคยสนใจมันแล้วเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ลองไปสืบค้นดูนะฮะแล้วก็เอามาลองใช้ดูอย่างที่บอกวัสดุมันดีมากมันผ่านเวลามานานแล้วอะแต่การเสื่อมสภาพของสินค้านี่ยังไม่มีเลยนะเพราะของสมัยก่อนนะเขาออกแบบมาแบบทนทานชิบหายเลยมันยังไม่ได้ถึงยุคอุตสาหกรรมในที่ใช้แล้วมันจะต้องพังอะสมัยก่อนเนี่ยเขาออกแบบของมาสุดยอดเลยนะคือซื้อหนึ่งชิ้นนะใช้ชั่วอายุคนเลย ผมมีมีดตชดครับโคตรหนักนะเห็นไหม <laughs> เห็นไหมมีคนมีเยอะเลยนะครับอันนี้เจ้าของเขาอยู่เกาะหลีเป๊ะนะครับเขาก็ส่งมาพักนึงแล้วแหละพอดีผมติดปัญหาสุขภาพนิดหน่อยแล้วก็ยุ่งๆกับงานด้วยวันนี้ก็รีบกลับมาเนี่ยมาถ่ายงานก็กลางค่ำกลางคืนแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ ก็ถือว่าถ้าดูเทปนี้แล้ว แล้วคุณคิดว่ามันผ่านหูผ่านตามาสมัยวัยเด็ก ลองถามคนที่บ้านดูฮะแล้วก็ลองหยิบมันมาปัดฝุ่นดู หรือคุณจะเอามาลองฝึกทักษะในการรับคืนคมก็ได้ เพราะผมเห็นนะสภาพที่เห็นน่ะมันเยินๆแบบนี้แหละทั้งนั้นแหละ ถ้าคุณอยากจะลองรับคมหรือลองเอ้ยกูอยากได้สักเล่มหนึ่งผมฝากครูมารับหน่อย ก็คิดซะว่าหนึ่งร้อยบาทต้องเป็นมีดที่เปิดคมมาแล้วนะ มีดที่เปิดคมมาแล้วคืออะไร มีดที่เขาทำขึ้นมาใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เปิดคมอ่ะมันคือเป็นเป็นสันแหลมนะที่เขารอจะเปิดคม เปิดคมก็คือทำให้มันเป็นคมขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามีดมาเปิดคมใหม่อ่ะผมคิดอีกราคาหนึ่งนะมันต้องใช้เวลาเยอะ แต่ถ้ามีดที่เปิดคมมาแล้วคือมันเคยคมมาแล้ว แล้วมันทื่อนะฮะก็ส่งมาได้ เคยดูไลฟ์พันเลวัตดับปลายปืนกับเสื้อเกราะเป็นยุทธภัณฑ์ทางทหารผิดกฎหมายนะครับ <laughs> นี่นะฮะแล้วมันจะเป็นที่เขาตีตีตราตียี่ห้ออะไรอ่ะซึ่งสมัยก่อนนะมันเขาเรียกอะไรมันมีกฎหมายสมัยก่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นของที่ตีตรามาจากหลวงอ่ะนะฮะเห็นไหมเป็นของที่ตีตรามาจากหลวงอ่ะ แล้วมันก็จะต้องมี มันมีที่มาที่ไปถูกไหมอ่าอันนี้ก็จะเป็นมีดนอกกลุ่มสะสมก็แล้วกันนะครับ นี่ ซึ่งสมัยก่อนข้อมูลข้อมูลถ่ายข้อมูลอะไรมันผ่านมาเวลามานานมากๆแล้วนะฮะพอถึงวันนี้มันกลายเป็นของสะสมไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเผื่อในบ้านใครใครมงใครมีอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รับซื้อรับขายนะ ผมบอกก่อน ผมแค่เอามาแนะนำประวัติให้มันดูเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็ Ontario M เก้า Ontario Knife Corporation U S A